สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับกฤษดาคุดคานะครับ วันนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับ มาพบกับผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตองหนึ่ง วันนี้ได้มีรถใหม่เข้ามานะครับ Suzuki Swift นะครับ กับปี สิบสาม ตัวท็อปสุดนะครับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ขอขายแค่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ รถนะครับสีดำสนิทนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ดูสวยงาม กระจังหน้านะครับ จะเป็นตัวเก่าอยู่นะอ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ จะมีไฟตัดหมอกมานะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ จะได้ล้อแม็กด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวโลจากนี้นะครับ มันจะเป็นล้อกระทะ สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับหนึ่งนะครับล้อแม็กนะ เห็นไหมครับ ยางใหม่ๆนะครับล้อแม็ก กระจกมองข้างนะครับ ก็จะฝังนะครับ ไฟเลี้ยวไว้อยู่นะครับ จะมีไฟเลี้ยวไว้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อป มือจับต้องเป็นโครเมียมนะครับ ปุ่มนะครับ เห็นไหมครับไว้กดนะครับ ล็อกรถนะครับ keyless นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น push start แล้วนะครับ สภาพรถโดยรวมนะครับ ค่อนข้างจะดูดีนะครับ มีเสน่ห์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสำหรับทุกอาชีพออกได้นะครับ บ้านชงบ้านเช่าก็ออกได้ ไม่มีสลิปคาร์บอน มีใบรับรองเงินเดือนนะครับ ก็ออกได้ ต่อให้ไม่มีประกันสังคมก็ออกได้ ผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ ห้าพัน บาท ดูนะครับ ความสะอาดของตัวรถนะครับ รอยตะเข็บ รอยเม็ดอาร์คนะครับผม เห็นไหมครับ นี่น็อตนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ทุกน็อตนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ยังคมชัดนะครับ สีภายในนะครับ จะต้องด้านกว่าข้างนอกนะครับ เพราะข้างนอกเขาจะเคลือบเลกเกอร์แล้วก็ขัด เขาเรียกขัดสีแล้วก็เคลือบเลกเกอร์อีกรอบนึงนะครับ ทำให้มันมันเงานะครับ ส่วนเบาะนะครับ ข้างหลังเนี่ยพับได้นะนะครับ เราดึงตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับทำให้เห็นกันนะครับ ว่าพับได้นะครับ ไว้วางของได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ารถคันนี้จะเล็กนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับดีช่วงล่างนะครับ ระบบเบรกก็พอสมควรนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีสำหรับรถที่เป็นพวกมินิคาร์นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปหุ้มเบาะหนังมานะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับ ดูสวยงามดีนะ สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาด ตัวนี้ก็ไว้ห้อยนะครับ ไว้เกี่ยวของเกี่ยวอะไรได้นะครับ สิ่งที่ได้จากรถคันนี้นะครับ ได้ตัวท็อปนะครับ ได้ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวท็อป สภาพรถสวย ไมล์น้อยนะครับ รถมือเดียวนะครับ สิ่งที่จะได้จากรถคันนี้นะครับ ผมบอกว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็กระจกนะครับ มีมายังไงนะครับ เราไม่มีแกะนะครับ มีกล้องนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับการดูแลรักษานะครับของท่านลูกค้านะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างจะดูดี นะครับปุ่มกดทุกอย่างนะครับไม่มีถลอกนะครับปุ่มกดไม่มีหักช่ององช่องแอร์นะครับอยู่ครบนะครับอุปกรณ์นะครับ ไม่มีชิ้นไหนนะครับที่ชำรุดนะครับนี่สิ่งที่ได้จากรถคันนี้ไปดูข้างหน้ากันต่อครับผม ออปชั่นนะครับที่เขาใส่มานะครับแล้วก็พอเปิดนะครับ คำว่ารถสวยนะครับอยากจะบรรยายยังไงเอ่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องบรรยายเยอะนะครับคานเดิมนะครับ คานเดิมน็อตไม่เคยเปิดฝานะครับ ดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยังอยู่คงเดิมนะครับเหมือนกับออกจากห้าง นะครับผมเช็คได้เลยนะครับตามซอกนะครับตะเข็บต่างๆน็อตไม่เคยแกะนะครับตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ